โทระโพสาวมันเลิศนะ ว่าไงตัวเอง วันเนี้ยเขาไปทาเล็บเจลมาด้วยแหละอุ้ย ปังมากแม่ ปังมากพี่นัท อุ้ยหนูว่านะหนูว่านะมันใช่เลยแม่ จริงนะแม่เออว่ะ อืมสุดยอดเลยแม่ <laughs> โอ้ยว่าไงตัวเองตัวเองมาจากไหนอ่ะตัวเองวันนี้ทาเล็บเจลสีอะไรอ่ะ อุ้ยสวยว่ะ อุ้ยชอบว่ะร้านไหนอ่ะร้านข้างๆเจนี่ป่ะแกเออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปทำบ้างแก ปังมากพี่นัทเออโคตรตึงเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยเขาไม่ได้เป็นหรอกไว้ตัวเองก็พูดไป ใครจะเป็นอ่ะตัวเองหมดกันตัวเองเฉลยไปไปไว้อ๋อเหรอจริงเหรอ <laughs> โอ้ยโคตรแย่เลยทุกคน แย่มากเธอเป็นใครเหรอ มาช่วยเลือกสีลิปได้บอแม่ค่ะแม่เอาไงอ่ะเอาได้สิน้องหนูอยากได้สีอะไรคะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จัดให้สีแดงไหมอุ้ย อุ้ยเหมือนกินลาบเลือดเลยอ่ะสีแดงอ่ะอุ้ยแต่เนี้ยนะ ไม่ทาปากแดงไม่มีแรงเดินค่ะคุณน้องเอาเลยค่ะปังมากสุดยอดเลย <laughs> โอ้ย โคตรแย่เลยเออแม่พิมพ์ <laughs> สรุปชอบซีนนี้เหรอไม่ชอบซีนด่าหรออืม ลื่นเชียวนะพี่โทราเอาทุกคนสรุปชอบซีนสาวอ๋อไม่ชอบซีนชอบซีนด่าหล่อๆแล้วเหรอ มาดูโทราคือใครไม่รู้แกเป็นใคร <laughs> มันสวยมันเลิศอะแม่สวยเปรี้ยวยาลาด <laughs> ทุกคนโคตรช็อต feel เลยอะเออ หนูอยากได้สีพีนะแม่แม่จะได้หนูกินเลือดแล้วเหรอ แกเป็นใคร <laughs> พวกเราไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวภาพพจน์ผมหายนะครับเดี๋ยวภาพพจน์ผมหาย